หมดนี่เลยเนอะเหมาะกับพี่อยู่คนเดียว
นุ่นอยู่ข้างหลีอยู่แล้ว เออไม่มันอยู่ที่ช่วงเอวไหมครับ
ใครก็ได้เอาไอ้นี่ไปเก็บนะเกลียดมันน่ะ พร้อมค่ะ
ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ Final อี พี แล้วเดินทางมาถึง
ค่ะ
ตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ใจหายแน่นอนทุกคนใจหายเนาะเพราะมันอยู่กันมาเนิ่นนานเลย
ใช่
ใจหาย
เอาคุณแม่ก่อนเลย
ก็วันนี้เป็นเป็นวัน Final อี พี สำหรับ PIT BABE The Series ซีซั่นสองนะคะ จากที่เราได้ ได้สนุกกันมาในซีซั่นหนึ่งเนาะแล้วเราก็ยังรู้สึกติดใจอยากอยู่ด้วยกันต่อ เราก็เลยยื้อมา แต่งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะคะ <laughs> ในที่สุดแล้ววันนี้ก็ก็มาถึงก็เป็นวันสุดท้ายของ PIT BABE The Series กันแล้ว ก็ถามใจหายไหมใจหายไหมคะ
หายไปนานละ
ก็ใจหายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่า เราอยู่กับตัวละครทุกตัวใน Pit Babe มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ตั้งแต่เริ่มต้น อย่างพวกพี่ก็จะอยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่วันแรกของการที่แบบไปอ่านเจอ Pit Babe แล้วก็ชอบแล้วก็ไป เออขอซื้อมาทำแล้วก็มาคัดตัวเด็กๆมาจนอยู่กันมาสองปีกว่าวันนี้ก็ ก็ผูกพันแล้วก็ก็มีความรู้สึกว่าแบบ เออวันนี้มันจบแล้ว แต่ก็ ก็ไม่เศร้ามากค่ะ เพราะว่าก็ยังต้องรบราฆ่าฟันกับพวกมันไปอีกใน <laughs> ในโปรเจกต์อื่นๆกันต่อไป ตอนนี้ก็ยังรบราฆ่าฟันกันอยู่กับกับโปรเจกต์ต่อๆไปกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าโอกาสในการที่เราจะได้เห็นแบบ สิบสาม คน เอ่อเต็มๆแบบนี้บนเวทีก็ก็คงเหลือไม่เยอะแล้ว วันนี้ก็คงวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของของในประเทศไทยด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวก็ถ้าจะเหลือก็คงเป็นเรื่องการเดินทางไปงานแฟนมีตในประเทศต่างๆ ที่จะมีโอกาสได้รวมตัวกันแบบนี้อีก แต่ตอนนี้ก็ เราก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานอื่น ๆ ตามหน้าที่ของตัวเองกันแล้วค่ะ
พี่เอสนะคะ <laughs> กับเพราะเราร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเราแสดงด้วย
อือฮึ
เนี่ยค่ะกับน้อง
พี่ว่ามัน คือช่วงเวลาที่ผ่านมา เราคิดว่าพวกเราทุกๆ คนทำเต็มที่แล้วอะครับ แล้วก็เรามีความสุขกับโปรเจกต์นี้เต็มที่แล้ว คือซีซั่นสองถือว่ามันเหนือความคาดหมายแล้ว มันเหมือนโบนัสสำหรับ พวกเราทุกๆ คนด้วย ไม่เฉพาะแค่คนดูอะครับสำหรับแบบน้องๆทุกคนพี่เชื่อว่า ทุกคนผูกพันแล้วก็คิดถึงความเป็น Pit Babe พอตอนที่เราประกาศว่าเราจะทำซีซั่นสองขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ เออแค่ได้ทำก็ก็น่าจะคุ้มแล้ว พี่เชื่อว่าน้องๆทุก ๆ คนอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่ มาส่งตัวละครกันเนาะแล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆ อีกครั้งหนึ่งในฐานะ Pit Babe Family อะไรเงี้ยครับ
เพราะในโซเชียลก็มีแอบแซวเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมี สามอีกไหม
อันนี้ตอบได้เลยคนน่าจะไม่แล้วล่ะค่ะ
หยุดก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วน้องๆนะคะ รู้สึกไงบ้างพอเดินทางมาถึงสุดท้ายแล้ว
เอาเปิดจากไหนก่อนคะ
นี่น้องน้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก
สวัสดีครับ
อันนี้เล็กไป อันนี้เล็กไป เรา
หยาดสิ นี่คนนี้นะครับ
อ๋อ
น้องเล็ก
น้องเล็ก
สวัสดีครับ ยังไง
ก็อยู่กันมายาวนานมากกับสองซีซั่นนะครับ ก็ทุกตัวละครก็มีความสัมพันธ์รวมถึงนักแสดงทุกคนแล้วกันที่เราอยู่รวมกันมาแบบยาวนานแล้วก็ไม่อยากให้มันจบ แต่ก็แต่ก็ซีซั่นสุดท้ายแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ววันนี้
ไม่เราเรียกว่าเราแยกย้ายกันไปเติบโต แล้วเราจะกลับมารวมกันอย่างยิ่งใหญ่
เฮ้ย เอาแล้วนะแม่
ไม่ไม่ไม่
ต้องพุดลอง
หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันจะ
ตัวใหญ่
ในในในวันที่ไอ้ภูกลับมาเป็น ซี อี โอ
เออ
กลับมารวมกันแบบตัวใหญ่กว่าเดิม
ผมงอกอ่ะ
อ่ะพี่เวฟ
ก็ก็เอิ่มเอาตรงใจหายครับเพราะว่ายังจำวันที่เรามายืนตรงนี้ได้ วัน อี พี อี พี แรกซีซั่นแรกอ่ะก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่โลกของเขานะครับ
ซี
ก็เอ่อผมพยายามไม่พูดเยอะ <laughs> ผมไปไวมาก ก็พวกเราถือว่าเติบโตกันมาเป็นกลุ่มก้อนที่แข็งแรงมากแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก พอดีกว่าไป คนต่อไปดีกว่าพี่สายเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ makeup อีกที่มันไหลเนี่ย
ก็อืมใจใจหาย ก็ใจหายแหละครับ ใจหายแล้วก็ทุกคนน่าจะความรู้สึกเดียวกันที่ที่รู้สึกว่าวันนี้มันมาถึงวันนี้ที่วันสุดท้ายแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ก็มันก็คงเป็นความรู้สึกที่เวลาเรามองย้อนกลับไป มันก็จะเป็นเป็นผลงานที่พวกเราคงคิดถึงอยู่ตลอด เพราะว่ามันมีมีความผูกพันเป็นตัวละครที่พวกเราอยู่กับมันนานที่สุด น่าจะแบบว่า
สามปีอะ
เออสามปีสามปีอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกใจหายแล้วก็คงคิดถึงบรรยากาศในกองที่ทำงานร่วมกันครับ
ครับผมผมก็จำได้แต่วันที่ เก้า กุมภาครับ ตั้งแต่ cast บท Pit Babe กันมา แล้วผมได้ไปดูคลิปที่แบบแฟนคลับเขาตัดต่อว่าแบบแต่ละคนการเดินทางมันเป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกแบบก็คงต้องพูดใจหายอีกรอบ เพราะว่าเราเราอยู่กับตัวละครนี้มาแบบเกือบ สองถึงสาม ปีทำให้ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละครนี้ แต่ผมก็หวังว่ามันไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆคนครับของแก๊ง Pit Babe ครับ
ก่อนก่อนที่จะไปที่คนอื่นสำหรับสองคู่นี้อยากรู้ว่าตัวละครให้อะไรกับเราบ้าง มันทำให้เราเติบโตไปแค่ไหนหรือประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ปัญหาทำให้เราเติบโต
สำหรับผมอะผมตัวละครมันเปลี่ยนชีวิตผม ไปเลยครับ ตัวละครเจฟมันเหมือนทำให้ผมเติบโตขึ้นในในฐานะการทำงานก็ตามหรือในฐานะการใช้ชีวิตครับ ผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้กับตัวละครเยอะมากครับ
ก็เช่นกันครับบางบางมุมมองบาง บางอย่างที่ตัวละครแบบ ตัดสินใจหรือว่าคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบเออถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนั้นไหมเราจะแบบตัดสินใจเหมือนที่ที่ตัวละครเขาเขาเลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ ก็รู้สึกว่าบางอย่างบาง เขาเรียกบางซีนก็ให้ ข้อคิดให้อะไรกับเราเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนความคิดในบางมุมของเรา
ของผมก็เอาจริง ชาลีกับผมเหมือนแบบ คล้ายๆ กันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่เข้ามามันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างเหมือนแบบที่ชาลีเนี่ยเขาเข้าไปหาพี่เบ๊บไปแบบ ไปยืมรถ ซึ่งจนตอนนี้ก็ มาจนความจำเสื่อมอีกรอบแล้วก็คือมันเนื้อเรื่องมันมายาวไกลมาก โดยวันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องราวยาวกันขนาดนี้ ก็ ระหว่างทางผมว่าระหว่างทางมันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ ทั้งของชาลีและของของผมที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผ่านอะไรมากับ เอ่อแก๊ง X Hunter แล้วก็ Red Racing นะครับ นี่แล้วก็เคต้าด้วยอีกหนึ่ง <coughs> ใช่ไหม
เคต้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เค อ๋อ E E T A อ๋อ K K ไม่ใช่
ไม่ผิดหน่อย
ไอโอเซลคุณคิม นั่นแหละครับ
หลุดไปไกลเลยหนู
เราก็เลยมาเป็นแก๊งที่เอ่อ มี คนมากมาย แล้วก็ดีใจที่วันนี้เราก็ได้มา ร่วมอยู่ด้วยกันในวันส่งลาครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับสู่นิยายกันทั้งหมดครับ
ของผมก็ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตชีวิตเบบค่อนข้างคล้ายกับชีวิตผมก็มีผ่านเรื่องราวมาเยอะ แล้วก็เอ่อเขาก็เหมือนสู้อะไรมาด้วย แล้วก็ พอมาถึง Pit Babe ที่ผมได้รับโอกาสก็เหมือนเป็น อี พี สิบสาม ของซีซั่นสองนะครับ วันนี้จะจบด้วย Happy Ending แล้วก็เหมือนชีวิตผมที่ได้เกิดใหม่ ทำไมมัน เดี๋ยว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  voice มาได้ไหม
อ่ะคนอื่นๆค่ะ
อ่ะคนอื่นค่ะ
สลับขึ้นมาเลย
อ่ะพี่ปิงนัทอ่ะปิงนัทอ่ะ
โอ้โห
ครับ อะไรเนาะ ก็รู้สึกว่าได้ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาอย่างดีแล้วครับ ก็หลังจากนี้ก็คืออยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดไปว่าครั้งหนึ่งเคยได้รับบทคุณพีทได้เล่นพีได้เล่นซีรีส์ Pit Babe The Series ครั้งแรกในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงขอบคุณครับ
ก็ใจหายเหมือนทุกๆคนแหละครับ แต่ว่าอีกหนึ่งความรู้สึกหนึ่งก็คือจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะแบบเราไม่รู้ว่าแบบ อี พี สุดท้ายที่พวกเราแบบตั้งใจจะแบบถ่ายทอดออกไปอะคนดูจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นเหมือนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะคนต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้พูดว่า
ซึ่งก็คือเป็น
อะไรนะคะ
ครับผม
ไม่อยากให้น้องพูด
อ่ะอยากให้นัตติง
ตัวละคร
อ๋อตัวละคร
ให้อะไร
จริงๆก็เป็นคือสำหรับนัทอะก็จะเป็นเหมือนตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองอะก็จะเป็นอีกคนละตัวละครกันเนาะสำหรับเอ่อคริสเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ในแง่มุมของแบบความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะด้วยตอนที่เรา work แล้วแบบตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่ามีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาแบบไม่สนใจอะไรแล้วก็ตั้งใจเพื่อให้ถึงทำทุกอย่างเพื่อให้ถึงเป้าหมายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ก็ได้ตรงนี้มาปรับใช้ด้วย ถึงแม้จะมีเรื่องแบบความรักอะไรเข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยววันนี้ก็อยากจะให้รอติดตามครับว่าความรักแบบว่า sex partner จะจบลงอย่างไร
ใช่
ดีหรือร้ายหรือไปต่อ
ความรักจะทำให้เราหวั่นไหวหรือเปล่า หรือเรายังจะยังแน่วแน่อยู่เหมือนเดิม
ครับสำหรับผมคุณพีทก็ก็อยู่ด้วยกันมา สอง ปี สาม ปีเหมือนกับทุกๆคน ก็อยากจะขอบคุณเขาที่ทำให้ผมได้แบบพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่ดีขึ้นในฐานะนักแสดง แล้วก็ในชีวิตจริงผมก็ได้เรียนรู้การเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ
โอเค
ต่อไปความรู้สึกวันนี้เรา
ความรู้สึกก็ครับ ก็เหมือนทุกๆคนแหละครับใจหายแล้วก็เราร่วมเดินทางกันมา สองถึงสาม ปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายจริงๆหรอที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่นิยายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันคงมีหลายมวลความรู้สึกที่มัน มันอาจจะโอ้ย
ใจเย็น
ยัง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 มันอาจจะแบบ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นมันจะมันอาจจะคงคิดถึงเอ่อทุกคนในกองอะไรเงี้ยรวมถึงทีมงานที่ร่วมกันเดินทางมาสู่ อี พี สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอแล้วกันอย่างที่เราได้ตั้งใจทำงานไปอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้เฝ้ารอกับกับผลงานที่ทุกคนทีมงานแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ แล้วก็ความตั้งใจนี้มันมันจะออกสู่สายตาทุกคนอย่างภาคภูมิใจแน่นอน
ครับผมสำหรับผมก็รู้สึกเอาจริงรู้สึกเศร้านะ ที่วันนี้ต้องมาส่งตัวละครแบบกลับสู่นิยายจริง ๆ แล้วก็ไม่มีต่อแล้ว ก็เลยเอาจริงก็ดีใจที่ตัวตัวละครเนี่ยได้ไปเติบโตในแบบของเขาในโลกของ Pit Babe ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็อยากดีใจกับเขาด้วยแหละ ว่าแบบเออถ้าไม่มีพวกตัวละครทุกตัววันนี้ใน Pit Babe เงี้ยก็คงไม่มี Pit Babe มาจนมันถึงวันนี้ครับ
ใช่ครับ
เขาให้อะไรกับเราบ้าง
ให้อะไรเหรอคิมก็เป็นตัวละครที่เอาจริงไปอยู่ทั้งทีม Red Racing ทีมไม่ดีมาก่อน แล้วก็มาอยู่ทีม X Hunter ซึ่งเป้าหมายของเขาก็คงก็คงชัดเจนอยู่เสมอก็คือเป็นเป็นนักแข่งก็คือเป็น number one อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาปรับใช้ในชีวิตจริงก็คือเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของ กับการแสดงหรือว่าในเรื่องของการบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราควรตั้ง goal แบบ short term long term อะไรอย่างเงี้ยขอควรควรที่จะ เอามาปรับใช้ในตัวละครของคิมแล้วก็ชีวิตจริงของผมครับ
ครับของผมก็ สำหรับตัวเคนตะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนสะท้อนตัวเอง ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นคนยังไงนะครับ เพราะว่า อย่างที่พี่ฉอดพีเอสได้บอกไปตอนแรกว่า อ่าตัวละครทุกตัวเนี่ยมันสร้างมาจากตัวนักแสดงจริง ๆ ที่แบบว่าควบคู่กันไป ก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้มองมองกระจกอีกบานหนึ่งที่ได้แสดงตัวตนของเราออกมาว่าจริง ๆ แล้วเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้นะแบบ หรือว่านิสัยที่เราแบบไม่เคยรู้ว่าตัวเอง หรือว่าไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นยังไงครับก็ได้รู้แบบได้เรียนรู้จากตัวละคร
ครับ
พี่ไมเคิลขอบคุณ
ครับ เนี่ย
โอ้ sorry ครับ sorry ครับ กล้ามใหญ่ไปหน่อยครับผม
โอ้ยโห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาแล้ว
เมื่อเมื่อกี้เห็นเพื่อนๆดูดึงเศร้าผมดึงขึ้นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีครับ อ่ะ โอเคครับ
อี พี สุดท้าย
อี พี สุดท้ายแล้วเออสำหรับผมครับก็จริง ๆ ก็เหมือนที่เพื่อนๆได้พูดไปนะครับ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันแล้วก็แต่ว่า ต้องบอกว่าผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ ได้ร่วมในร่วมประจนภัยไปกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับกับพี่เอสพี่ฉอดกับทีมงานทุกคนนะครับ ก็รู้สึก ผมได้พูดตลอดเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เข้ามาในโปรเจกต์เนี้ยคือผมก็ ผม happy ในวันแรกแล้วก็จนกระทั่งวันเนี้ยแม้ว่ามันจะจบลง ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเศร้าใจอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่แรก ผมรู้สึกว่าไอความสุขที่ผมเก็บมา สอง ปีกว่าๆสองปีครึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็ worth it มันคุ้มค่าแล้วครับ ผมก็เลยว่าผม happy ดีครับ
ส่วนท็อปก็ น่าจะรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าพวกพวกเราก็อยู่กับโปรเจกต์นี้มา สองถึงสาม ปีแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนพวกเราอยู่กันตั้งแต่ Boy Journey หนึ่ง เอ่อมามามาตั้งแต่แบบร่วมกัน cast อะไรเงี้ยครับ คือรู้จักกันตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ย คือวันนี้มันเป็น อี พี สุดท้ายก็จริงแต่ว่าพวกเราก็คือ ก็ยังคงเป็น Pit Babe อะครับ เพราะว่า พวกเราก็คงมีความทรงจำความทรงจำที่แบบทำร่วมกัน ก็ ถ้ามันนานไปแล้ว พวกเราก็แบบจะคิดถึงตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เล่นตัวละครนี้ แล้วก็หลังจากนี้ก็ทุกๆคนก็มีเรื่องที่ต้องไปเล่น แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงพวกเราก็คือ Pit Babe อะครับ อย่า อย่า
อ่ะยกตัวละครก็ได้ค่ะให้อะไรกัน
ครับตัวละครนะครับของตัวท็อปโซนิกก็คือแรกๆอ่ะก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของท็อปเลยอะไรเงี้ยอยู่เอ่อที่เป็นเรื่องแรกในวงการบันเทิง ก็ครั้งแรกท็อปก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องเล่นหรือว่าแสดงยังไง แรก ๆ คือท็อปเป็นคนที่แบบตื่นเต้นง่ายอะไรเงี้ยก็คือพูดโลกพูดลนแบบพูดเร็วในบทในซีนอะไรเงี้ยครับคือหลังๆก็พอมาซีซั่นสองก็แบบมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นครับผม <laughs> ก็คือมีการแบบพูดช้าลงบ้างครับก็มีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแบบประสบการณ์เราก็มีมากขึ้นจากตอนแรกอะไรเงี้ยครับ
ไมเคิลครับ บทนอตก็ผมก็เป็นบทหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ ผมคิดว่า นอตด้วยความที่นิสัยนอตมันเป็นคนแบบมีความเป็นเด็ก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 อะครับแบบว่าผมว่าการที่ผมได้อยู่กับ character นี้มันทำให้ผมได้กลับไปเป็นเด็ก อีกครั้งแล้วมันแล้วคือผมรู้สึกว่าการเป็นเด็กมันมีความสุขได้ง่าย มันทำให้ผมยิ้มง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาที่เราอยู่ในบทนี้ระยะเวลาสองปีกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่มีความสุขได้มากขึ้นได้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณบทนอตที่ทำให้ผมได้สัมผัส ความปัญญาความเอ๋อความบ้องอะไรเงี้ยอีกอีกอะไรเงี้ยครับมันก็ดีครับ
ค่ะ อ่ะป๊อปลี
ครับ มิวด้วยไหม
อ่ะไปป๊อปลีมิว พวกแก๊งไม่มีคู่
ครับ ไม่มีคู่ แต่ก็มีหัวใจนะครับ
แม่แซวแรงอ่ะ
อันน่ะเดี๋ยวจะพยายามหาคู่
อ่ะพี่ป๊อป
ครับก็ วันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของ Pit Babe นะครับก็ ผมว่างานเลี้ยงมันก็มีวันเลิกลาแหละ ก็ ก็อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ให้ดีที่สุดละกันแล้วก็ ผมคิดว่าทุกคนก็เติบโตไปอย่างที่พี่ๆทุกคนพูดแล้วผมว่า ทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์กับตัวเราแล้วก็ผมว่ามันดีที่สุดกับพวกเราเลยที่เราได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ครับ
อ่ะครับก็รู้สึก ภูมิใจมากกว่าภูมิใจมากกว่าที่ได้เล่นตัวบทดีนี้ซึ่งต้องบอกว่าการที่เราได้เล่นบทดีแล้วก็อยู่ในแก๊ง Pit Babe เนี่ยก็มีความรู้สึกดีใจถามว่าปลื้มมากไหมปลื้มมากที่ได้เรียนรู้จากหลายๆคนเพราะแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยต่างกันเราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเราเครียดด้วยกันเรามีความสุขด้วยกันเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความใจหายแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่ามันอาจจะอยู่ใน ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์ในมุมในมุมในมุมใน memory ความทรงจำดีๆของเรา
โอ้ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์
เป็นแบบย้อนยุค
ความจุเท่าไหร่ฮาร์ดฮาร์ดความจุเท่าไหร่
ยู เอส บี
ครับ
แปดพอ
แปดกิก
แปดกิกพอ
ฮาร์ดแวร์
ต่อต่อ
อ่ะ
ครับ
อ่ามิวก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Pit Babe คือสำหรับมิวเนี่ย Pit Babe มันไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องหนึ่งครับเหมือน Pit Babe ให้ทั้งพี่น้อง เหมือนด้วยความที่มิวเป็นลูกคนเดียวด้วยแหละแล้วพอมิวมาอยู่ท่ามกลางพี่ๆน้องๆทั้งสิบสองคน ก็เหมือนได้เจอครอบครัวใหม่ที่มีความสุขมากครับ ครับผม
ตัวละคร
ตัวละครวิลลี่เหรอครับ อืมผมรู้สึกว่าตัวละครวิลลี่นี่ให้ ให้ความกล้ากับมิว ใช่ครับ เพราะผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีความกล้ามากเท่าตัวเขาอะครับ เหมือนพอได้ได้มาอยู่กับเขาก็รู้สึกว่า เหมือนหา <laughs> หามุมนี้เพิ่มให้ตัวเองได้ครับผม ครับผม
ก็ ตัวละครดีนสอนให้ลีรู้จักคำว่าหนักแน่นกับเป้าหมาย คือมองว่าคือคือคือซีซั่นแรกกับซีซั่นสองมันมีความแบบ เป้าหมายต่างกันอย่างซีซั่นสองเนี่ยเป้าหมายก็คือต้องหนักหนักแน่นกับสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็อย่างซีซั่นแรกก็คงให้ข้อคิดตรงที่ว่าแคร์คนรอบข้างให้มากขึ้น ไม่ใช่แคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า ครับ
นี่ตัวละครให้แล้ว นี่ตัวละครให้แล้วนะ
เอาก็มันจริง ๆ อ่ะ
แซวดี
แซวดี เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อาวินเนอร์
ครับของวินเนอร์ผมว่าไม่มีครับผมพูดเล่น ผมพูดเล่นผมพูดเล่น ผมว่าตัวละครวินเนอร์ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันก็เป็น เด็กคนหนึ่งที่มันใช้ชีวิตแบบโลดโผนแล้วกัน แล้วมันก็ไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันให้กับผมก็คือ โดย base ผมแล้วผมไม่ได้เป็นคนร่าเริงอย่างนั้น ผมไม่ได้เป็นคนดีด ผมไม่ได้เป็นคนมี energy มากๆเลย ก็ ขอบคุณวินเนอร์มากๆที่ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมแล้วกัน จากเด็กที่ เคยเกือบจะแบบ จุดดิ่งของชีวิต ก็ รู้สึกมันก็มาเพิ่มสีสันให้กับชีวิตมากๆครับ ครับ
อ้าว
เหลืออีกคนนึงครับ
เหลือป่าเอส
ป่าครับ
ป่าโทนี่
คุณโทนี่
ตัวละครนี้ให้อะไรกับคุณครับ
ตัวละครนี้
ตัวละครครับ
นี่คือหลบ
ตายละ โทนี่เหรอ โทนี่จะให้อะไรใครได้ โทนี่เหรอ สำหรับพี่อะ โทนี่เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้แบบ มีแง่มุมมองอะไรที่มันดีๆ หรือเป็นประโยชน์เนาะแต่ว่า <laughs> มันมันไม่ได้มีในมุมนั้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็นแบบ เป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่างของเรื่องราวละกัน เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่โทนี่ให้แต่ว่า สำหรับพี่อะ โทนี่ทำให้ โอเคโอเค ก็โทนี่โทนี่ทำให้พี่ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้ง ครับก็ก็ได้กลับมาทำอะไรที่เคยทำอีกครั้งหนึ่งทั้งที่คิดว่าแบบ คง คงไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่สำคัญ Pit Babe คงทำให้ ทำให้พี่รู้สึกว่า พี่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เราได้เรียนรู้ ความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งอะ พี่อาจจะมีแค่ ครอบครัว เพื่อนร่วมงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ดีครับ ฮึบฮึบฮึบจบเถอะ
พีเตอร์เชิญ
อ้าว
มาแล้วก็ไม่บอกนี่ว่ายังไม่มา
ปีเตอร์ครับ
พีเตอร์ปลอมตัว
ตลอดเลยปีเตอร์มาปลอม
เชิญค่ะ
มาเลยครับ
ทำไมดีครับ
ทำเลย
ตัวนวลหน่อยดิพี่
ช่วงช่วงนี้ต้องปลอมตัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
กับความสำเร็จสองซีซั่นเลยมีอะไรอยากแบบบอกถึงคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆไหม
บอกโอ้โห <laughs> บอกเอ่อบอกงี้ก็ได้ครับ คือผมผมโชคดีที่มีโอกาสได้ทำซีรีส์วายเรื่องแรกกับกับคนที่เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีมีความตั้งใจกับมันมาก ๆ อย่างพี่ฉอดหรือหรือทั้งทีมเนี่ยครับ โดยการที่ผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนนี่แหละ ในการทำทำซีรีส์วายเพราะผมก็ไม่เคยทำเนี่ยครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์หลาย ๆ อย่างเลยครับ รวมถึงเรียนรู้เรื่องการทำซีรีส์วายเรียนรู้การทำกับนักแสดงใหม่ ๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะคิดไปกับไปกับไปกับทีมว่าเอ๊ะมันจะเป็นทางไหนดีเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็มีโอกาสได้ทำซีนรถด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นเป็นใช่ไหมอยู่ๆใครจะให้คนมาทำอยู่ๆให้ผู้กำกับมาทำหนังรถแข่งได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ง่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสให้ให้โอกาสผมได้ทำหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำเลย แล้วก็สนุกมากครับ
หลังจากนี้ก็พร้อมที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำ
กำลังเป็นอย่างนั้น
ทำอยู่ ทำอยู่
กำลังผีอยู่ครับ ครับ
พี่ฉอดค่ะบอกน้องๆหน่อยความตั้งใจของเขาค่ะมีอะไรอยาก
ช็อตนี้แหละแม่ช็อตนี้แหละ
สุดท้ายก่อนที่จะให้ spoil ซีรีส์
อ่า
ช็อตนี้แหละ
ท
ำไมต้องเป็นพี่ล่ะ
อ่ะทุกคนเตรียมฮึบ
ไม่เอาดิอะไรนะคะคำคำถามคืออะไรนะคะ
มีอะไรอยากบอกน้องๆไหมคะ
มีอะไรอยากบอกล่ะคะ
คำถามปลายเปิด
ฮะ
คำถามปลายเปิด
เปิดก๊อก
ก็แปลกดีค่ะ ที่ไม่เคยคิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งจะมีแบบลูกชายตัวโตๆทีเดียวถึง สิบสาม คนแบบนี้ ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา ก็ครบรสมีทุกอย่างเนาะมีโกรธมีโมโห <laughs> มีห้องเย็นมีด่ากัน มีซาบซึ้งน้ำตาไหลประทับใจชื่นชมพวกมันมีแบบครบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ในในช่วงวัยหนึ่งซึ่งเราอาจจะทำอะไรมาเยอะมาก จนจนคิดว่าแบบ เออทำมาหมดแล้วอะไม่น่าจะมีอะไรที่ที่อยากจะทำอีกอะไรเงี้ย แล้วอยู่วันหนึ่งก็
ฮึบ
ค่ะ จบ
ตัดหมดเลย
จำจำจำง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมอยู่วันหนึ่งก็มีมีโอกาสค่ะที่ได้มาเจอกับ เอ่อสิ่งเหล่านี้แล้วก็งานใหม่ ๆ ที่ตื่นเต้น Pit Babe เป็นอะไรที่พวกเราตื่นเต้นมาก เพราะว่าซีรีส์วายเรื่องแรกใช่แล้ว ซีรีส์รถแข่งเรื่องแรก เอ่อได้ทำงานกับ พวกนี้เป็นเรื่องแรกทำงานกับพี่เตอร์มันเป็นอะไรที่แบบแรก ๆ ไปหมดเลย จนทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วเรายังไม่แก่เว้ย <laughs> เรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบลุกขึ้นแบบรู้สึกแบบมีชีวิตชีวากับชีวิตมากขึ้น ถ้าเกิดบอกว่าจะให้พูดอะไรกับไอ้พวกนี้ก็ ก็ต้องบอกว่า เออ พวกแกเก่งมาก
เดี๋ยวมันจะดีกว่า
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
จำไว้นะ
จำไว้นะพูดแล้วนะ
ค่ะ
spoil กันหน่อยแล้วกัน อี พี สุดท้ายค่ะ
spoil อี พี สุดท้ายพี่เอแล้วกันค่ะ
เราจะจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
เอ่อ happy ending ครับ
ก็คืออมยิ้ม
ให้มันรู้ๆกันไปเลย และ
คือ
และ happy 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 ไม่ใช่ happy เฉยๆอ่ะ
คือ จริง ๆ แล้วอะจุดเริ่มต้นของของการสร้างซีรีส์อะครับ มันก็คงเป็นเรื่องของ สร้างสรรค์งานให้ให้ทุกคนคนดูของเรามีความสุขอะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า ในตอนสุดท้ายของ Pit Babe สิ่งที่เราอยากจะมอบให้ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนที่แบบติดตามพวกน้องๆมาตลอดแบบเกือบ สาม ปีอะไรเงี้ยพี่ว่า อันเนี้ยคือของขวัญจากพวกเรา มันก็จะมีมีซีนที่มัน มันไม่ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของของขวัญจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้ชมในโรงหนังวันนี้เป็นเป็นคนกลุ่มแรกอะนะครับ มีความสุขรวมไปถึงแบบ ทุกๆคนที่จะได้ชมในคืนนี้ นะครับ ก็ พี่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในซีนนั้นมันคือความสุขที่ทุกๆตัวละครเขารู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ตอนที่เรากำลังถ่ายทำกันมา แล้วพี่คิดว่ามันมันจบแบบอื่นไม่ได้แล้ว ครับ
ทุกคนได้รู้ว่า happy
สบายใจแล้วนะคะ
นอกจากนี้เดี๋ยวน้องๆแต่ละคนก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้ได้ติดตามกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวถามแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่
ถามแบบนี้เดี๋ยวมันบีบคอพี่
ไม่ที่ที่ที่แน่ๆที่แน่ๆเดี๋ยววันศุกร์หน้าค่ะ
มีแน่นอนครับ
ก็จะมีทีมหนึ่งที่เป็นแบบฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
ออกสตาร์ทอีกครั้ง
ก็จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็สิงสาราตายก็จะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวในปีหน้าตอนนี้เราก็ยังกำลังทำงานของปีหน้ากันอยู่ ก็เดี๋ยวก็คงจะรู้กันว่าปีหน้ามีอะไรบ้าง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป อายืนหน้ากระดานกันดีกว่าเด็กๆพีเตอร์เชิญครับ อ่ะ
พี่จอดตรงกลางเลยครับ
อ่ะพี่